สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามเช้านะคะ เช้านี้เราก็มาตัดเห็ดกันนะคะ เพื่อนๆ เห็ดดอกสวยๆหัวแป้นแน่นหนานะคะทำยังไงให้เห็ดออกดีออกดก และมีผลผลิตเก็บทุกวันนะคะเราก็ต้องวางแผนกันนะคะสำหรับมือใหม่ บางคนยังไม่เข้าใจนะคะ ชงกาแฟอร่อยๆกินก่อนค่ะเพื่อนๆนะคะ เติมพลังกันสักนิดนึง การทำเห็ดเนี่ยเก็บ ผลผลิตมีทุกวันเนี่ยเราต้องวางแผนนะคะ ว่าเวลาเราเข้าเอาหมักหรือโรยเชื้อเนี่ยระยะเวลาการที่เราเข้าเนี่ยเห็ดจับเม็ดกี่วันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พอเห็ด ห้องหนึ่งเนี่ยจับเม็ดแล้วเราเก็บผลผลิตไปได้หลายวันแล้ว เห็ดห้องสองทำยังไงให้มันมีผลผลิตตามมานะคะ เราก็ต้องวางแผน ล่วงหน้าไว้นะคะ การทำเห็ดถ้ามีรายได้ มีเงินเข้าบ้านทุกวันเนี่ยค่ะ สบายเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากผลงานช่วยให้ฟางคุณทีและฝ้ายประเทศสวยๆไว้ในใจเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาร์มเห็ดฟางของเรา ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เชื้อรอบใหม่พร้อมใช้ของเอนะคะ ก็คือวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ ลูกค้าสั่งจองก็ได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามียอดที่ลูกค้าสั่งจองกันอย่างต่อเนื่องนะคะ รีบสั่งจองได้เลยนะคะ ช้าหมดอดนะคะ ของดีค่ะ ขอบคุณพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ